ทอดทิ้งวันนี้และทุกที่รู้ร้อง ทำไมไม่บอก น้องไอ้มา คนสวยคนดี อยากจะพี่ทำไมไม่มาเห็นคนอื่นและจะพูดราเฮ้ยมาที่รอฟังตาไม่มารักวง ตั้งตาแลไม่มาที่แน่โอ้แม่เอ๋
ผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ นี่นักบุญ นักบุญที่ยิ่งใหญ่นะครับ เมื่อคืนก็ได้ฉลอง พุ่มกฐินกันเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ก็ นำพุ่มกฐินมาทอดที่วัดบ่อโพงแห่งนี้นะครับ นี่ล้วนแล้วแต่สวยๆงามๆทั้งนั้นเลยนะครับ หลายคนบอกว่านางงามเหมือนฟีบี้เกตเหมือนหวีอนันต์เหมือนโซฟี่มาโซสุดยอดกดไลค์หน่อยครับ กดไลค์หน่อยกดไลค์หน่อยครับสุดยอดมากๆรับส่วนบุญส่วนกุศลนะครับ
กฐินนะ
สุขโขปุญญสาอุจโยสุขโขปุญญสาอุจโยความสั่งสมขึ้นซึ่งบุญนำสุขมาให้นะครับ
ที่บ้านใส่งด วันนี้ก็ ยกกันมา นี่คือในฝ่ายของ
ขอเจริญในธรรมใน
อาคารวาส
คุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับรายการวิถีธรรมคนลุ่มน้ำรายการวิถีธรรมคนลุ่มน้ำวันนี้สัญจรมาที่วัดบ่อโพง
ในฝ่ายของบรรพชิต ในการทอดกฐิน ที่วัดโบโพงก็คือพระครูกิติปัญญาสุนทร
ตำบลบ้านรามอำเภอวัดไซนครศรีธรรมราชนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งเป็นวันที่วัดบ่อโพงทอดกฐินสามัคคี
นะครับ เจ้าคณะตำบลผาโซ่
เพื่อต้องการนำเงินไป
เจ้าอาวาสปากด่านครับ
ก่อสร้างถนนคอนกรีตลาดไปถึงอุโบสถ
นี่คือ
ที่อยู่บนเนินเขานะครับคุณผู้ชมครับ
ประธาน ฝ่ายบรรพชิต
ก็ถือว่าวันนี้นักบุญทั้งหลายกำลังที่จะทยอยเดินทางมาเรื่อยๆนะครับก็ขอให้ทุกท่าน
แต่ว่าใน ใบดีกา นะครับ
ที่มีโอกาสได้ชมคลิปวิดีโอคลิปนี้รับส่วนบุญส่วนกุศลและก็ขออนุโมทนาสาธุบุญไปพร้อมๆกันนะครับ
อ่า ก็มีความประสงค์เช่นเดียวกัน ในเมื่อญาติโยม เพื่อที่จะไปได้ ในวันภายภาคหน้า แต่อยากจะเรียนกับพี่น้อง
นะครับได้มาช่วยกันในวันนี้นะครับคนละไม้คนละมือคนละเล็ก ให้คนของบ้านจากหลักที่ชอบ ทุ่งนา ไปนอนท้องนา บอกลูกบ้านมา ว่าลูกจะมาละตอนที่ จะกลับมา
ที่เคารพทุกท่านนะครับตอนนี้คณะพุ่มกฐินจากบ้านไทรงด ก็ได้เคลื่อนขบวนกฐินมาที่วัดบ่อโพงแห่งนี้แล้วนะครับพร้อมกับคณะกลองยาวของ บ้านไทรขาวนะครับคุณผู้ชมครับก็กำลังรำกันอย่างสนุกนะครับ รำกันอย่างเมามันสนุกเลยครับตอนนี้ก็สุดยอดมากๆครับนี่ท่านผู้ชมครับเป็นบรรยากาศที่อิ่มบุญแล้วก็เราก็มีความสนุกด้วยนะครับคุณผู้ชมครับสุดยอดมากๆ สุดยอดมากๆ
เราต้องการ อะไรแบบไหนสนุกแบบไหนวันนี้เรามาจาก เริ่มแต่งให้กับชีวิตวันนี้เป็นวันแรก
นารี
เอา
ใจ
ข้อใหญ่แตกตรงนี้
เป็นนารีจะทำให้พี่เฝ้าคอยทุกวัน
เรา ขอใหญ่
รักระบมหัวใจจะขาดลอง
ต่อ มาก้อนด้วยกันครับ
รักระบมหัวใจจะ
ในสำหรับวันนี้นะครับให้ทุกท่านนั้นได้นะครับดอกไม้เทไว้แล้วก็มาลงเก็บภาพไว้แล้วก็จะให้นี้ นะครับมีภาพของ
ครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับการถ่ายคลิปวิดีโอครั้งนี้ได้รับ
ลูกหลานที่เกิดแตกนอออกเลย
การสนับสนุนสัญญาณอินเทอร์เน็ตจากร้านขจรเกียรติฟาร์มวังไซเดิมนะครับคุณผู้ชมครับ
เป็นกิ่งการเจริญเติบโตในสถานที่ต่างๆวันนี้
ก็ร้านขจรเกียรติฟาร์มวังไซเดิมนะครับเปิดให้บริการทุกวันบริหารงานโดยคุณดำสุวรรณรัตน์นะครับคุณดำสุวรรณรัตน์
ถึงแม้ว่าจะเดิน มารวมไม่ได้แต่ก็ได้นำปัจจัย
ติดต่อได้ที่หมายเลขศูนย์ แปดสี่
โดยเฉพาะสิ่งของหรือสิ่งที่พอจะ
หนึ่งตองแปดและก็หนึ่งห้านะครับศูนย์แปด สี่ หนึ่งตองแปดหนึ่งห้า
หามาได้
นะครับร้านขจรเกียรติฟาร์มวังไซเดิม
เพื่อรวบรวม ให้กับคณะเจ้า
ก็ขอฝากบรรยากาศทั่วๆไปนะครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับหลังจากที่ส่วนหนึ่งก็ได้นำพุ่มกฐินไปที่ศาลาการประเรียนนะครับเพื่อที่จะถวาย พุ่มกฐินอย่างเป็นทางการนะครับคุณผู้ชมครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับรับส่วนบุญส่วนกุศลไว้นะท่านนะครับอย่าลืมนะครับชมคลิปวิดีโอคลิปนี้แล้วช่วยกดแชร์กดไลค์กดถูกใจใน Facebook ให้ด้วยนะครับถ้าท่านชมในช่อง YouTube ช่วยกด Subscribe กดติดตามและก็กดกระดิ่งทั้งหมดให้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับก็ขออนุโมทนาสาธุบุญมายังคุณผู้ชมทั้งหลายก็หลังจากที่แห่เวียนฝาสามรอบนะครับก็ได้นำพุ่มกฐิน มาที่ศาลาการประเรียนเรียบร้อยแล้วนี่ครับตอนนี้ศาลาการประเรียนแห่งนี้นะครับก็ พร้อมที่จะ บรรจุผู้คนที่จะนั่งได้อย่างสบายแล้วครับก็มีอาคารที่มีพัดลมเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมครับก็ถือว่าเป็นอาคารที่เพิ่งสร้างเสร็จด้วยแรงศรัทธาของพี่น้องนะครับ
ขอเชิญนะครับนั่งอยู่ รอบสุดท้ายเลยรอบสุดท้าย นี่คือรอบสุดท้ายครับ
คุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับขณะนี้วันนี้มีการทอดกฐินสามัคคีที่วัดบ่อโพงนะครับวัดบ่อโพงตำบลบ้านรามอำเภอหัวไทรนครศรีธรรมราชซึ่งภาพที่ท่านเห็นในขณะนี้เป็นโรงทานนะครับโรงเลี้ยงอาหารสำหรับนักบุญที่เดินทางมาถึงแล้วก็จะได้ รับประทานอาหารนะครับซึ่งมีอาหารมีเมนูให้เลือกเยอะแยะทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับก็ถือว่าเป็นงานบุญที่ยิ่งใหญ่ที่ผู้คนได้ มารับประทานอาหารและก็ร่วมทำบุญ นะครับกดแชร์กดไลค์กดถูกใจเหมือนมาลัยสวรรค์ที่จะมอบให้กับดีเจวิเชียรดวงพริมด้วยนะครับถ้าท่านชมในช่อง YouTube กด Subscribe กดติดตามและก็กดกระดิ่งทั้งหมดให้ด้วยนะครับขอบคุณมากทีเดียวนะครับ